เสียงบรรยายบทความ ทุกสิ่งเกิดอยู่ในใจ เมื่อเรามีความทุกข์ เรามักจะพาตัวของเราหนีทุกข์ไปสักแห่ง ให้พ้นจากบรรยากาศเดิมๆ แต่ความจริงแล้วเนี่ย ทุกข์ยังอยู่ในใจของเรา เรามักจะมีเหตุผลท่องเที่ยวไปสถานที่ต่างๆ เช่น ทะเล ภูเขา หรือแม้แต่ห้างร้าน เพื่อคลายความทุกข์ที่มี โดยสิ่งที่ทำนั้น เราเรียกว่าการหลบหนีทุกข์ แต่หากโชคร้ายสำหรับผู้ที่ขาดสติสำนึก ไปเลือกสถานที่ที่เลวร้าย หรือสิ่งที่มอมเมา ก็จะก่อทุกข์ถาโถมเข้ามาเพิ่มเติมอีก จากความคาดหวังที่จะปลดเปลื้องทุกข์นั้นๆ แต่กลับกลายเป็นจมดิ่งหนักขึ้นไปอีก ซึ่งในความจริงนั้น เราต่างไม่ทันเฉลียวใจ ว่าทุกข์นั้นแท้จริงแล้ว ตามเราไปด้วยทุกที่ ไปกับกายใจของเรานี้ อารมณ์ต่างๆที่เรานำมาบำบัดทำได้เพียงให้หลงลืมเหตุได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น เราจึงควรแก้ไขด้วยต้นตอสาเหตุของทุกข์ ไม่ใช่แก้ที่สถานที่ หรือเพียงการเบี่ยงเบนอารมณ์ ถึงแม้หนีได้สุดฟ้า แต่ก็ไม่พ้นใจ ในทางกลับกันนั้น ยามที่เราเป็นสุข ใจจะอิ่มสุข เราพาร่างกายไปไหน ไปที่ใดมันก็สุข นั่นเพราะความสุขนั้นอยู่ในใจ โดยถึงแม้ว่าเราจะติดอยู่ในสถานที่ ซึ่งแออัดคับแคบก็ตาม มันก็ยังคงสุขด้วยเหตุของมัน แต่หากคิดว่าอยากเก็บสุขไว้ถาวร มันก็อาจจะดับไปทันทีต่อหน้าต่อตาก็เป็นได้ นั่นเพราะธรรมชาติของมันจะอยู่เพียงชั่วคราวตามเหตุเท่านั้น ความสุขเป็นเหมือนรางวัลจากเป้าหมายทางใจ ที่เราสามารถบรรลุอารมณ์สุขสมได้ แต่มันก็เหมือนน้ำสกัด ที่ภาคเพียรกลั่นออกมาทีละหยด จากวัตถุดิบทางอารมณ์มากมาย จากแรงอุตสาหะมากมายที่ไขว่คว้ากว่าจะได้หนึ่งหยาดหยดแห่งความสุข กลับจางหายไปอย่างรวดเร็ว ปล่อยให้เราได้ถวิลหาไขว่คว้าอย่างไม่จบสิ้น สร้างความโหยหิวให้จิตใจโดยเรื่อยมา สภาวะทั้งคู่ ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ เป็นสภาวะที่ ดูพิจารณาแล้ว มีอารมณ์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ถ้าเราพินิจพิเคราะห์อย่างดีแล้ว กลับเหมือนกัน ดังฝาแฝดที่คู่โลก โดยทั้งคู่จะเท่าเทียมกัน ในสภาวะธรรม โดยความชั่วคราว เมื่อมีเหตุมันก็เกิดขึ้นเอง และดับลงเองเมื่อหมดเชื้อเหตุ ไม่ว่าความทุกข์และความสุข เราอย่าได้กังวลไปยึดเมื่อสุข หรือผลักมันออกเมื่อทุกข์ ทั้งคู่จะเกิดขึ้น และดับลงไปเอง ตามเหตุปัจจัยของมัน เราไม่อาจบังคับหรือควบคุมมันได้เลย สิ่งที่ต้องเข้าใจเพียงเห็นความจริง ว่ามันเกิดขึ้น และจะดับลงอย่างแน่นอน สุขแค่ไหนก็ประคับประคองไว้ไม่ได้ ทุกข์แค่ไหนก็ไม่อาจจะไล่ไปได้ทันที เพียงหมดเหตุพวกเขาจะไปเอง ลึกลงไปกว่านั้นจะพบว่า ในเหตุแห่งสุข จะก่อความยึดมั่นสุขไว้ จึงสร้างทุกข์ขึ้นได้อีก ในเหตุแห่งทุกข์ ก่อให้สุขงดงามเมื่อทุกข์ผ่านพ้นไป สรุปได้ว่า สิ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ เกิดขึ้นอยู่ในใจ และจบ ลงที่ใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง กด subscribe เพื่อร่วมแบ่งปันความสุขไปกับอาโปนะครับ ขอบคุณครับ